จูงกะ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ สวัสดี FC ของแขมรสะเร็นโปรดั้กชั่น จูงกะบาท วันนี้ก็มาใส่เบ็ดเหมือนเดิมครับผมนะ กับเบ็ดในนาข้าว ใส่เบ็ดในนาข้าวนะ กับเบ็ด 40 หลังเพื่อน แต่ว่าวันนี้จะทดลอง อยากลองดูเพื่อน ใส่มาหลายๆ ครั้งแล้วก็ไส้เดือนเอย กบเอย เขียดเอยนะ พวกนี้ลองมาหมดแล้ว แต่ในชีวิตยังไม่เคยได้ลองนี่เลยนะ เหยื่อหอยเชอรี่เพื่อน หอยเชอรี่ ถ้าใส่ในนาข้าวช่วงนี้เนี่ย กับหมายผมเนี่ย หมายนี่แหละครับ หมายผม เดี๋ยวจะลองดูว่ามันหมานไหมหอยเชอรี่นะ ถ้าไม่กินกลางคืนค่อยแก้เอา คือเดินจับเขียด เดินจับเขียดอีโม่เรานี่แหละ เดินจับเขียดอีโม่เรานี่แหละนะ เดินจับเขียดอีโม่เราแล้วมาใส่เขียดไว้เนาะ เพราะเขียดอีโม่ กบ เอ้ย ปลามันชอบกินตอนเช้าๆ เนาะ ไม่รู้สวะไม่สวะ หรือหมานไม่หมานไม่รู้นะครับ แต่ก็จะลองดูนะ กับเหยื่อหอยเชอรี่นะ กับเบ็ด 40 หลังครับเพื่อนๆ เดี๋ยวถ้าได้เรื่องยังไงจะให้เพื่อนๆ ได้รับชมผม ติดตามนะครับผม หมายแล้ว ได้หมายแล้ว ถึงหมายแล้ว ที่แรกเลยก็ลองดูนะเพื่อนว่ามันจะเป็นยังไง ทดลองดูนะครับ นะ ก็รอดูไป หอยเชอรี่นี่แหละ เกี่ยวง่ายๆ เลย เกี่ยวแบบ เกี่ยวเบ็ดแบบอย่างนี้เลยเนาะ เกี่ยวเบ็ดแบบอย่างนี้เลยเนาะ ก็หอยเชอรี่น่ะ เอามาทุบๆ ใช่ไหมล่ะ เอามาทุบแล้วก็เอาเป็นชิ้นๆ เล็กๆ ไม่เอาปากมันก็ไม่เอาไส้มันเนาะ ก็อย่างนี้เลย เกี่ยวไปเลย ให้มันโผล่อยู่ประมาณนี้เลย ให้เบ็ดมันโผล่อยู่ประมาณนี้เลยนะ กับเบ็ดผมใช้เบ็ดเบอร์ 14 เด้อ แหวกนิดเดียวพอครับ ไม่ต้องไปแหวกเยอะหรอก เดี๋ยวไอ้ข้าวเขาจะนั่น ข้าวเขาจะไอ้ละเอียด ลองใส่ดูว่าไอ้จมดินเลย จะกินไหม โอ้โห ทุบๆ เถอะวะ นะ โอเคแล้วครับ อันแรก อันแรกโอเคแล้ว เดี๋ยวไปดูอันต่อไป ข้างหน้าต่อไป ใส่ก็ใส่อย่างนี้เลยนะเพื่อน ไอตอนดะใส่จะใส่แบบนี้เลย เกี่ยวมันโผล่ๆอย่างนี้เลยแหละนี่แล้วผมก็พอแหวกพื้นที่ได้ผมก็เอาต่ำๆเลยเนาะ คันเบ็ดมันยาวหน่อยหนึ่ง ก็ให้มันอยู่ต่ำๆไปเลย เอาให้มันถึงพื้น ให้เหยื่อมันถึงพื้น ให้เหยื่อถึงพื้นยิ่งดีเลย ลองดูสูตรนี่ ว่าจะเป็นยังไง มันชิมานบ่มานก็ ลองดูครับใส่ให้ถึงพื้นเลยเด้อ ให้เหยื่อมันลงไปพื้นเลย นี่อย่างนี้ ได้ที่เหมาะๆอย่างนี้ก็เอ้ย ดูทรงแล้วเนี่ย ตรงเนี้ยน่าจะมีปลาอยู่นะเยอะอยู่นะเพื่อน แต่น้ำลึกอยู่นะเนี่ย น่าจะมีปลาอยู่นะทรงมันนะ ดูบอลสถานที่แล้ว เหมือนจะมีปลาช่อนอยู่นะ เหมือนจะมีปลาช่อนอยู่นะ ดูสถานที่ไปแล้ว แต่ว่าเหยื่อเราเขาจะกินไหมล่ะ <laughs> เหยื่อเราเนี่ยเขาจะกินไหมเหยื่อเนี่ย เขาจะกินไหมล่ะ ปลาเขาจะกินไหมเนี่ยแหละคือโจทย์ของเรา เนาะ เดี๋ยวจะใส่ให้ต่ำๆต่ำๆเลย ถ้ามันกินก็ดีเลย <laughs> เดี๋ยวมันไม่กินก็ค่อยแก้มือเอา ไม่ต้องไปเวก เยอะเลยย่าเดี๋ยวเขาว่าเรา <laughs> เขาของนานะเขาว่าเรา เวกเบาๆพอ เพราะมันข้าวเขาเริ่มตั้งท้องแล้ว คอยลุ้นกันคืนนี้ครับ หรือไม่ก็ถ้าไม่ติดก็ เช้าเลยเนอะ ถ้ามันไม่กินนะเพื่อนถ้ามันไม่กินนะ คอยดูว่าไอ้ปูมันจะกินไหมเหยื่อพวกเนี้ย ไอ้ปูเนี่ยมันจะกินไหม ปูน่ะ หรือหอยเชอรี่น่ะ <laughs> ครับ ไปแล้ว ลุ้นกันเพื่อนๆลุ้นกันคืนนี้วันนี้เป็นยังไง ไม่เคยเลยไอ้ใส่เหยื่อหอยนี่นะ ว่าเป็นยังไง ดูกันดู เพื่อนเดี๋ยวมาดูเบ็ดกันครับ เดี๋ยวมาลองเดินดูสักรอบหนึ่งถ้าไม่กินก็โน่นแหละ พอกลางคืนมาดูอีกทีหนึ่ง ถ้ากลางคืนไม่กินก็เดินจับเหยื่อเขียดมาใส่ต่อนะเพื่อนลองดูถ้าว่าเบ็ดเรามันจะกิน แถบอีสานเนี่ยมันจะกินหอยไหม หอยเชอรี่นะครับผม เอาลองดูครับ เอามาเดินดูเบ็ดปกตินะเพื่อน ว่ามันจะกินไหมนี่ก็ย้อนมา10 กว่าหลังแล้ว10 กว่าหลังแล้วก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่เพราะว่าเหยื่อตัวนี้น่าจะกินนานกินยาก เพราะมันเป็นเหยื่อนิ่งเขาเรียกเหยื่อนิ่ง เหยื่อนิ่งเหยื่อไม่เหมือนเหยื่อพวกเขียดพวกอะไรนะพวกไส้เดือนพวกเนี้ย แต่ผมดูรอยแล้ว หมายตรงเนี้ยไม่มีใคร มาใส่หรอกต้องใช้ไม้เอามาเพราะผมใส่ต่ำๆนะผมใส่ต่ำๆเลย ใส่ไม้ต่ำๆไปเลย ก็ให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศไปด้วยเลย ถ้ามันกินก็คือกินแหละครับนี่ตอนนี้คือ ถ่ายไปแบบไม่ได้เอาช็อตตอนที่กินนะ คือถ่ายให้เห็นตอนใส่เสร็จแล้วก็ เดินดูเลย ก็ เนี่ยเหยื่อก็ยังอยู่ปกติ เหยื่อก็ยังอยู่ปกติ ถ้ามันกินก็คือกินนะเพื่อนนะ ปกติดี ประมาณ4 โมง 5 โมงแล้วพอรีบมาหน่อยวันนี้ รีบมาดูหน่อยรีบมาดู เงียบหมด <laughs> เหยื่อมันกินยากไงมันเป็นเหยื่อนี่เหยื่อ ผมว่านะถ้าว่าไม่ผิดอ่ะ มันต้องแบบว่า หน้าแล้งอ่ะ หน้าแล้งอ่ะมันถึงจะกิน หน้าแล้งถึงจะกินดีผมว่าเหยื่อไม่หมดแน่นอนครับ <laughs> เหยื่อไม่หมดอุ้ยเฮ้ยไอ้นี่มันติดจริงเพื่อนนี่หลังนี้ติดจริงนี่เห็นไหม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 อย่างหลังนี้ติดจริง นี่ช้อน ช้อน ช้อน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  นี่ช้อน อย่าตั้งกล้องให้เพื่อนได้เห็นเลย ติดช่อนช่อนกินอยู่แต่ช่อนตัวเล็ก ช่อนยามเย็น นี่เพื่อนนี่ ดูดิ มันกินลึก ไอ้พวกช่อนเนี่ย คือมันกัดงุบเลย อ๋อไอ้เห็นนะรอบแรกมีตัวเห็นนะ มีตัวเห็นนะเพื่อนเนาะ ดีกว่าไม่ติดเลย แต่ว่ามันกินอยู่ มันกินอยู่ครับมันกินอยู่ครับ เดี๋ยวนี่ดูเบ็ดดิ ดูเหยื่อดิ ยังอยู่เลย ต้องเปลี่ยนออกแล้วครับ ต้องเปลี่ยนออก เห็นหน้าผมเปล่า ไม่รู้กล้องนี่ <laughs> ตั้งไว้ ไม่รู้เห็นหน้าผมหรือเปล่า ไม่เห็นก็ไม่เป็นไรนะเพื่อนนะ ก็ได้เห็นวิธีการก็พอแล้ว นี่ เกี่ยวอย่างนี้เลยครับ กินอยู่เพื่อน แต่ต้องรอแป๊บหนึ่งนะ โอเค อันแรกก็กลืน กินแต่กลืน กลืนเหยื่อเลยอ่ะ กลืนแบบนั่นแหละ ถ้าตัวเล็กนะ กลืนเลย กลืนเหยื่อแบบทั้งนั้นแหละ ไอ้นี่มันคัน เฮ้ย ไอ้นี่มันโดนจริงเพื่อน มันโน้มๆไง ติดจุงเพื่อน ติด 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 ไอ้ดึงวะ โอ้ย มีดึงนะเมื่อกี้นะ แต่ไม่ติด ปูเปล่าไม่รู้ นะ โอเค สองหลังสุดท้ายนะ ถ้ายังไงก็ส่งคลิปนี้ไปแล้ว เพื่อนๆก็รอชมตอนกลางคืนได้เลยครับ หมานไม่หมานไม่รู้ แต่ว่ามีปลากินอยู่ รอบแรกปลากินอยู่ <laughs> ตัวเดียวเพื่อน ถ้ามันกินผมก็ไปหาหอยเชอรี่ต่อ ผมไม่ต้องไปนั่นละนะ โอเคครับ โอเคครับเพื่อน ตอนเย็นรอบแรกของผมวันนี้ ตัวเดียวอยู่น้อยๆอยู่นะ ยังได้น้อยๆอยู่ เพราะว่าเป็นเหยื่อหอยเชอรี่นะ ครั้งแรกก็ แต่คือว่ามันกินอยู่นะเพื่อนนะ มันกินอยู่นะ แต่อาจจะตัวเล็กอยู่ เพราะว่าช่วงหัวเย็นน่ะ หัวค่ำ หัวค่ำอย่างเงี้ย ปลาตัวเล็กๆมันกินไง แต่เราดูคืนนี้และพรุ่งนี้เช้า ถ้าตอนเย็นเนี่ย ตอนประมาณทุ่มหนึ่งผมจะมาดูอีกรอบหนึ่ง ถ้ามันกินผมก็ไปเอาเหยื่อนี่แหละ เหยื่อหอยนี่แหละนะ แต่ถ้ามันไม่กินเลยหรือมันเงียบมาก ดูไปแล้วไม่น่าจะได้ตัว ผมก็เดินจับเขียดมาใส่แล้วกันนะเพื่อน คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ เดี๋ยวคืนนี้จะเป็นอีกคลิปหนึ่ง ถ้าผมมาถ่ายทำคลิป ถ้ามีคลิป ผมจะทำให้เพื่อนๆได้รับชมต่อไป ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามได้รับชม ดูคลิปจนจบนะครับ แขมรสะเร็นโปรดั้กชั่น จูกะ สวัสดีครับ ครับ ជម្រាប บับ